จืบ สวัสดีเจ้า
หวัดดี หวัดดีลูกหลานเน่อ อ๋อ อี่น้อยมาแอ่วกั๋นเนาะ
เจ้า
เนี่ย ดีละอยู่บ้านเฮา หมั่นอู้กำเมืองพ่อง
เจ้า
อยู่ไหนจะไปอู้นักภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเนี่ย
แม่นเจ้า บ่าเดี่ยวนี้เพลงอะหยังก็ตึงฟังบ่ได้ ฟังบ่ม่วน
แม่น
มันแปลบ่ออกเจ้า
นะ ผ่อกำเมืองเปิ้นสอนก่ะ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ ว่า I don't know มืดทึก หมู่สูเขายังบ่เอาใจ๋ไปนึกไปสวะขว้างได้อย่างไร I can speak English เข้าใจ๋ ฟุตฟิตโฟไฟจะได้ว่าได้ แม่นก่อ
แม่นเจ้า
กิ๋นแล้วจะไปลืมอยาก จ๋ำไว้หื้อดีเต๊อะ ก่อนเฮาจะอยากนะ อู้ กิ๋นกิ๋นแล้ว งัวลืมตี๋น กิ๋นลืมอยาก อู้ มันอยู่ไหนบ่ได้
เจ้า
เยียะหยังเยียะไปเลยเนาะน้องเนาะ อันนี้น้องหยังอะ
อ๋อ
น้องซอยเจ้า
น้องซอย <laughs> เหมาะ เหมาะ น้องซอย งามๆ อย่างน้องกู้คองบ่าไก๋ คืออ้ายนี่ไงจะไปผ่อข้ามเนี่ย ลิขิตสวรรค์มันบ่อาจห้าม แต๊นาคนงามน้องไทย ฮักของอ้ายตี้มาฝากไว้ ขอน้องอยู่อย่าได้ดูแควน ฮับฮักอ้ายไว้เต๊อะ เตียวใก้จุแขน ได้อ้ายเป๋นแฟนสุดแสนว่าเศร้า <laughs> ม่วนก่อน้องซ้อย
ม่วนเจ้า
12 เพลงนี่จะไปหื้อตาน ตานขันข้าวตี้หน้าวิหารก็ว่านอกวัดดีจะตานหื้อ
บ่ฮู้เจ้า
โอ้โห อันนั้น พันก็ เยียะหยัง เอา แอนอีล่าเนาะ ใค่ถามหยังถามมาเต๊อะ ถามอุ้ย
พอดี ข้าฟังกำบ่าเก่า
อ๋อ
ของคนเฒ่า
ของคนเฒ่า
กำสั่งกำสอนของคนเฒ่าเจ้า ป้อจะมีกับเจ้า ป้ออาจ๋ารย์
มี อย่างเปิ้นบอกว่าเยียะหยัง หื้อเยียะแต๊ๆ เยียะเยียะแหยมันบ่ได้กิ๋น ดำน้ำหันแผวทราย นอนหงายหันแผวฟ้าปู้น แม่นก่อ มีลูกกวนตั๋ว มีผัวกวนเต้า เวลามันเมาซ้ำฮ้าย มีผัวขี้เมา ขี้เหล้าขี้ไพ่ ใจ๊หยังบ่ได้สักอัน อย่า จะเล่นไพ่ก็กั๋วเสีย นอนตั๋วเมียก็กั๋วมีลูกบ่ได้หยังสักอย่าง จะไปกั๋ว กั๋วล้ำจ้างต๋าย อายหน้าบิดเบี้ยว จ้างห่มเดินเตียวเต้าล้ม คนเปิ้นฮ้องว่าอะหยัง คนบ่มีเงินเนี่ยเปิ้นผ่อแง่วโง้มจ้มจ๋าเล่าอู้เบาแฮง คนมีเงินนั้นอู้จ๋าปากแข็ง คนฮักเขาแปงปากั๋นชอบสู้ คนมีผญาบ่จ๋าขี้อู้ อู้ม่วนฟังดีเรียบร้อย อันคนปากหวานเหมือนน้ำต๋าลอ้อย แต่หากก้นส้มยังมี แต่ถ้าอย่างอุ๊ยนี่คือเฒ่าแก่ค้าบอกป๊าหมูสี จ้องใจ๊มันดีขูดใส่ข้าวต้มเนี่ย
อะหยังน่ะ โควิดหยอกเห็นละ
แต่คนเฒ่าแต่ก่อนนะ เปิ้นบ่ใจ้จ๋ามอย่างอี้นะ อ๋อ
เจ้า
เปิ้นอยากอยู่เฮียน อ๋อ อยู่เฮียน แม่นก่อ แม่นก่อ แม่น เกยหันก่อ แม่น ฮู้จักจอกก่อ น้อย ฮู้จักจอก
ฮู้จักอะ อย่างตี้กุ่งเนี่ยบ่ใจ้
บ่ใจ้ ยายบอกแจ่งมุมแบบ เอ้ย นั่น มีดนี่มันไหน อุ้ย อยู่แจ่งจอกปู้นเนาะ อ๋อ อยู่จอกปู้นน่ะ ไปแผวหั้นยื้อผ่อป่องกำเนี่ย เกยหันก่อ ขึ้นมา ขึ้นเปิดประตูเข้ามาระวังโคม ฮู้จักโคมก่อ
ฮู้จัก
เนี่ย โคม บ่ใจ้ขืนโคมนะ อันตี้เขาจ้างเต๊กกั๋นน่ะ ไอ้เหรอ
ข่มขืน
ข่มขืน ขืนข่ม ข่มขืน อันนั้นนะ ฟังไว้หื้อดี ระมัดระวังไว้ อย่างหวานเนี่ย หนูฮู้ก่อว่ามีหวานหยังพ่อง อีหล้าฮู้ก่อมีหวาน
มันมีหวานกี่ชนิด มันมีอะหยังพ่อง
มันถ้าคนเฒ่าบ่าเก่าเปิ้นจะสอนว่าหวานนี่มีสามชนิด มีสามหวานด้วยกั๋น
สามหวานด้วยกั๋น เจ้า
นึ่ง หวานยอดจู๊ใจ๋ปี้สู้กามา เนี่ย ศีลข้อ 3 ละกามา สาม อันสอง หวานรสอ้อย จื้นจ๊อยสีหา รสหวานนานา อันนี้เปิ้นฮ้องว่าหวานอ้อย อันหวานตี้สามนี่คือหวานรสป้อย อู้จ๋าวอนวอยม่วนเนาะ ฟังน้ำเสียงสำเนียงไพเราะ หวานอั้นเปิ้นว่าหวานใด หวานกว่าเผิ้งมิ้น หวานลิ้นนี่มันกิ๋นต๋าย ได้กิ๋นจิมไปคายไหนตึงบ่ได้อะ ไล่น้อย
อย่างอี้แล้วมันจะหวานอะหยัง
อันนี้หวานบ่หวานเนี่ยใก้ละเฮ้ย <laughs> นะ อยู่จั๊นหยังละลูก อนุบาลหยังน่ะ
บอกป้ออาจ๋ารย์เปิ้น อนุบาลหยัง
อนุบาล 2
โอ้ อันยังเสียงเปลี่ยนแล้ว อนุบาล 2 เจ้า อย่างตะเกียะลองนะ
เออ ตั้งน้องเถอะ ซอเมื่อใดไม่จบสักเตื้อ รำคาญแล้วเนอะ น้องรำคาญแล้วเนอะ
ลองลำหื้อผ่อ ป้ออุ๊ยผ่อก่อยนะ
โอ้ มันลำ
ฮะ
เนี่ย ลำกับอันเนี้ยบอก
อ๋อ มันลำดีเหรอ โอ้ หลายนาทีแล้วกั๋นเนี่ย เร็วอู้กั๋นมาเนี่ย
จะฟังได้เรื่อยๆ
เจ้า ฟังได้เรื่อยๆ อย่างเอียบเปิ้นบอกว่า
บ่ได้ฮีบไปก๋านไปงานตี้ไหน
บ่ได้ฮีบไปไหน แต่น้องฮั่นเปิ้นแป๋งอันนั้นใส่ป้ออุ๊ยละ ถ้าอย่างอี้นะ ถ้าคนบ่าเก่าเปิ้นจีบกั๋นนะถ้ามันยิงบ่สู้มันจะถามเนาะ
เจ้า
เจ้า ป้อจายมันอย่ามาถาม ถ้าเป๋นป้อฮ้างเนาะ
เจ้า
บ่าแต่งแซบนกแซบแมงกิ๋นเหลือ บ่าเต้าไปเครือบ่าเขือหล่นควนบ่มีก้าบ้านนี้ อย่างน้องนี่มีตอบแล้ว บ่าแต่งแซบนกแซบแมงกิ๋นเหลือ บ่าเต้าไปเครือแป๋งเจื้อบ่ได้ แสดงว่ามันบ่ชอบนะ วันนั้นก็เอาไปอู้เตียน เพราะเปิ้นชอบกั๋นเนาะ อันนี้ของป้อครูอำนวย กลำพัด แล้วป้อครูถนอมประจา และตุ๊ลุงเปิ้นสอนมา
ครับ
เอาเนาะ เจ้า วันนี้เอาปอนเนาะ เอาปอนเนาะ
เอาปอนเหตุการณ์ เจ้า เอาปอน
ขอลาก่อนเต๊อะ เวลามาไหว้กะ ไหว้กะ ไหว้กะ มันยากเดี๋ยวทีกั๋นนะ
นั่งดีๆ
นั่งดีๆ เอาอย่าง พอยังเปิ้นจะกายภาพ <laughs> ขอลาก่อนเต๊อะ เวลาบ่มี ขอสวัสดีไปเล่าก่อนข้า สัพพีติโย เจ้าเกียงกำแอ หื้ออยู่ตี้คาเตี้ยงเต๊า สัพพะโลโก เจ้าเกียงกับเก๊า หื้ออยู่เตี้ยงมั่นตี้คา ขอฝูงญาติมิตรโจคดีโสธา วันนี้ขอลา เต๊อะอิงนะเจ้า เต๊อะอิงนะเจ้า
ขอบคุณเจ้า
แล้วไปเบิกตังค์เอาตี้ไหน
ตังค์ เดี๋ยวน้องจะโอนหื้อนะเจ้า โอนบ่ โอนเนาะ
โอน เอา ได้
เออ โอเคครับ